ครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาในเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงเย็นของวันจันทร์ ที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวยเชิงการชกมวยชอบของช่อง 8 ศึกมวยดีวิถีไทย จิตเมืองนนท์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจจะเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ก็ทักทายมาได้นะครับภาคสดๆจากขอบเวทีนะครับเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์2ช่อง ช่อง 3 กับช่อง 36 วันอาทิตย์ 3 ช่องรวดนะครับ ฟังง่ายราคาไหลลื่นดีครับไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองกระอึกกระอักให้ท่านเสีย feel เสียอารมณ์ในการฟังแน่นอนครับชัดเจนอยู่แล้วครับนะ ผมก็ฟังอยู่หลายหูหลายเจ้านะครับนะ อันไหนที่ว่ามันฟังง่ายก็มาบอกกันไม่มีเวลาที่ผมอวยตัวเองนั่งอวยพรรคพวกตัวเองครับมันไม่ใช่นิสัยไม่ใช่สไตล์ผมนะครับ ส่วนลายพิมพ์200จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อน บรรยากาศขาใหญ่ตัวเงินทีมนี้เขาเล่นแล้วสายนั้นเล่นไม่หยุด ชุดนี้น่ากลัวนะเข้าตอนนี้แต่งตัวตอนนี้ถ้าชอบกลุ่มพิมพ์แบบนี้มาอ่านกลุ่มพิมพ์ผม200 บาทเกินคุ้มพี่น้องผมรู้ดีครับนะ คำว่าเดือนละก็คือเดือนชนเดือนครับไม่มีเอาเปรียบพี่น้องสมาชิกไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์หากินด้วยสไตล์ขวัญ ส.บุญตานะครับชัดเจนตรงประเด็นจริงใจแล้วก็เปิดเผยแน่นอนครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียง300กลุ่มลายพิมพ์200จังนักแน่นอน ต้องบอกว่าช่อง8สัปดาห์ก่อนผมแพ้ยับนะครับแพ้ก็คือแพ้ครับ ยอมรับแล้วก็นำมาแก้ไขการแพ้ผมเนี่ยมันพูดออกมาเต็มปากเต็มคำอยู่แล้วไม่มีเมาะแม่แม่ครับนะ ถ้ามันชนะผมก็จะเฉยๆเพราะมันเป็นหน้าที่ผม ที่ต้องหาข้อมูลมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้มันชนะเพื่อท่านผู้เข้ามารับชมรับฟังแต่ถ้ามันแพ้ ผมก็ต้องกราบขออภัย ก็ไม่มีใครรู้ตัวชนะล่วงหน้าหรอกครับนอกจากชนะแล้วจะขี้คุยขี้โม้เท่านั้นถ้าแพ้ก็จะเงียบมันไม่ใช่ผมนะครับ เพราะว่าเวทีนี้เขาย้ายมาจัดเวทีอตกนะครับน่ากลัวเหลือเกินนะครับนะผมจะบอกให้นะครับเพราะว่าหนึ่ง ขาใหญ่ๆก็ไม่ค่อยเข้าเวที หูต่างๆก็ไม่ไปค่อยพากมวยมันจะผิดทรงกันแบบสบายใจอ่ะผิดทรงก็ไม่มีโหไม่มีไล่ ตามใจฉันนะครับนะเอาตัวรอดกันให้ได้ครับนะทางที่ดีก็รอช่อง7อ่ะจะดีกว่ามาตรฐานกว่านะครับ ก็พอเป็นน้ำจิ้มได้ครับนะแต่ผมแพ้แหละสัปดาห์ก่อนแพ้ยับครับช่อง8กราบขออภัยนะครับนะ คู่ที่1ครับ แพ้เราแพ้ไป เราก็หาข้อมูลมาสู้ใหม่ชัดเจนครับแล้วบางเถอะมันจะผิดทรงกันเนี่ยผมกลัวตรงนี้เนี่ยไม่มีโหไม่มีไล่หรอก ไอ้สิงห์ดำศักดิ์แสนพล หรือว่า ศักดิ์วารุณนะครับนะ116 ปอนด์จะพบกับเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่น ศิษย์กำนันเน่งช.5 พยัคฆ์สอนครตูมก็ได้ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวกัน สิงห์ดำตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นไม่ยำแรงหมัดศอกออกสนสู้กับฝีมือครบเครื่อง รวดเร็วไวสูงยาวลอยกว่า ฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าทำดีขยันออกอาวุธครับต้นๆน่ะ แต่ว่าปลายๆมียุบมีย่นนะไอ้สิงห์ดำศักดิ์แสนพลตัวเนี้ย หลุดหลวมหลุดหลวมโครงเครงหน่อยนะครับนะ แต่ว่าก็ถือว่ากล้าแลกกล้าสวนดีนะครับนะ หัวจิตหัวใจใช้ได้แม้ว่าจะน็อกเขาบ้างแพ้น็อกบ้างก็ตามนะครับแต่ว่ามันออกลูกหลุดหลวมอ่ะ วันนี้มันตัวใหญ่นะครับนะมันใหญ่นะปล่อยๆก็ใหญ่กว่าเวทก็ใหญ่กว่า ก็คือ116ถึง118เลยนะไอ้สิงห์ดำเนี่ยแล้วช่องนี้มันชั่งล่วงหน้าก่อนด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้ต่อยกองทัพอากาศเหมือนเก่านะมันไป เวทีอตกนะจิตเมืองนนท์นะ ติดว่าป้องกันตัวไม่เป็นครับไอ้สิงห์ดำตัวเนี้ย3 ยกนี่ก็ สู้ได้หมดแหละแต่ว่าปลายๆมันชอบยุบไปเองในก็ป้อมรัดมัดตีกอดรัดมัดเฟือตีนะครับกระดูกนี่เป็นรอง ชื่อมวยดูเป็นรองแต่วันนี้มันดูได้ใหญ่นะครับนะ ไปดูไอ้เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นเม็ดยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีเข่าอาชีพนะครับแต่ว่าหลากหลายดีไอ้ตัวเนี้ย รวดเร็วไวดุดันขยันครับทรงแข็งแรงครับวันนี้ก็จะเล็กสั้นกว่าปล่อยๆก็น้อยกว่าเวทพิกัดก็จะเล็กกว่าก็คือ113ถึง115 ปอนด์วันนี้ก็ปล่อยขึ้นมา116ประมาณนี้ช่วงหลังมันต่อยเท่านี้แต่ว่ากระดูกดีการผ่านมวยมันดีนะครับนะกระดูกดีกว่าแหละ หัวจิตหัวใจก็ถือว่าใช้ได้ครับ ธาตุมวยก็ถือว่าใช้ได้แม้ว่าจะนอกบ้างแพ้นอกบ้างแต่โดยรวมก็ถือว่าธาตุมวยดีนะครับ บรรยากาศดีแน่นอนครับหน้าเสือสู้แหละทีมเนี้ยของกำนันเน่งนะครับ แล้วก็พี่พุทธประชาชื่นเนี่ย แต่ว่าโหไฟล่าสุดไอ้เพชรพยัคฆ์ตัวเนี้ยโชว์ไว้โคตรแย่เลยเอาตรงๆที่แพ้ล่าสุดเนี่ย วันนั้นน่ะ ที่ช่อง8นี่แหละ มันทำยึกยึกจักจักเก๋ๆกังๆอ่ะผิดทรงมากเลยผิดทรงเลย จะเดินจะหยุดจะยึกจะยักอย่างเดียวเลยอ่ะแพ้เลยนะแพ้ไม่งามมากเลยผิดทรงเลยนะธรรมชาติของไอ้ตัวนี้มันจะเดินใส่ตุ๊บตับตุ๊บตับทรงแข็งแรงนะครับทำยึกยึกยักยักเก้ๆกังๆวันนั้นน่ะ ถ้าหลายท่านดูคงจำได้นักมวยทีมงานดูก็คงมาฟังผมก็คงจำกันได้นะครับ ในนี่ปั้มรัดมัดตีเด้งแรงเสียบแรงทะลุกอดรัดมัดเฟือตีนะครับ ตามทรงมันเนี่ยดูดีเลยกระดูกมันก็ดีติดแต่ว่ามันเล็กกว่าอยู่ที่ว่ามันจะผิดทรงไหมและมันจะผิดเพื่ออะไร นั่นคือ มันวัดไม่ได้อ่ะเราไม่รู้อ่ะครับแต่ว่าตามทรงเราก็วิจารณ์ตามทรงตามองค์ความรู้ตามสิ่งที่น่าจะเป็นน่ะ แต่ถ้าไปผิดทรงเราก็ไม่รู้นะครับผ่านเบอร์ดีกว่ากันแหละ คู่นี้เนี่ย กลัวจังเลยกลัวมันจะผิดทรง แบบสบายใจนะผิดทรงสบายใจไม่มีโหไม่มีไล่ครับนะ เอาง่ายๆก็สมผลประโยชน์กันนะ คู่นี้เนี่ยผมยังชอบไอ้เพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นอยู่นะครับ ชอบเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นระวังเถอะนั่งให้น้ำมันไหลเล่นใครเนี่ย ระวังเถอะระวังจริงๆชัดเจนครับ ในทีเนี้ย คู่ที่สองไอ้กะเหลี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์104 ปอนด์จะพบกับภาค 9พอ รัชกิจประการภาค 9พอรัชกิจประการ มันเป็นค่อนข้างจะใหม่หน่อยแต่ว่าก็น่าจะเป็นบุคคลท่านหนึ่งแหละ นามสกุลเนี้ย ท่าน น่าจะเป็นตำรวจนะครับ ใช้สีเสื้อนี้ก็คือไอ้ภาค 9กาแฟวัวชนคนสู้นั่นแหละเกียรติเขาน้อยตัวเดียวกัน กะเหลี่ยงไทยตัวนี้ขวาครับเดินหน้าท้าดวลชวนแรกเลยเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอก ก็ถือว่าออกสนสู้ครับเข้าอาชีพปอดใจปลายแรงเลยรวดเร็วไวบูสู้ดุดันสุดยอด โคตรไอแอด จอมดุพันแกร่งเลยบักกะเหลี่ยงไทยลูกสู้ลูกบูลูกชนลูกขยันมีเยอะ หัวจิตหัวใจแกร่งดังหินผาครับไอเด็กคนนี้ท่าทรหดอดทนเป็นเลิศเลย ฟอร์มโคตรโหดครับชนะติดหลายไฟเลย แต่ว่าวันนี้จะสั้นกว่านิดนึงนะครับนะ พระเอกช่องนี้เลยช่อง 8แต่ว่าเขาไม่ได้ต่อยที่ กองทัพอากาศแล้วนะ มันย้ายมาที่เวทีอตกแล้วก็คือน่ากลัวเลยทีนี้นะครับไหลเล่นใครตอนนั่งให้น้ำเนี่ยรู้เรื่อง ชัดเจนครับ คนมันน้อยเซียนก็ไม่ค่อยเข้าเวทีผิดทรงก็สบายใจ กระดูกดีเกินเด็กนะครับไอ้กะเหลี่ยงไทยเนี่ยอายุแค่ 14-15 ปีนะครับนะ สู้มากแกร่งมากไอ้ตัวเนี้ยในนี่ของชอบมันเลยปั้มรัดมัดเฟือตีเกาะตีขย่มเขย่าตี ชัดเจนครับแต่ว่าตัวบนจะให้มันตีไหมทีเนี้ยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยที่เนี้ย เซียนไม่ค่อยมีไม่มีคนโห่คนฮาแต่ถ้าเขาไหลเล่นตอนนั่งให้น้ำไอ้ตัวบนมันก็รู้เรื่องออกมามันก็จัดการอยู่แล้วที่นี่นะครับก็ทุกที่แหละ นั่งเล่นไหลเล่นตอนให้น้ำมา ตัวบนมันก็จัดการให้อยู่แล้ว ตัวบนมันมีอิทธิพลกับเกมมากที่สุดมวย5ยกปัจจุบันเนี้ยไอ้พวกนี้มันอยากให้ใครชนะมันทำได้เลย ตัวบนเนี่ย ชัดเจนครับทางนั้น การจะเลือกตัวบนมาต้องมีคุณธรรมจรรยาบรรณจิตสำนึกมันไม่มีอ่ะไอ้พวกเนี้ยเงินมันหอมหวานนะ แต่ท่านที่ดีแล้วผมชมเชยนะครับก็มีนะไม่ใช่ว่าจะเหลวแหลกทุกคนนะก็มีแต่มันก็น้อยแต่ว่าไอ้ที่ย่ำแย่อยู่โห จากมือเขาก็ตบกระบาลมันดอก ชัดเจน เหมือนกับคู่เอกช่อง3อ้อมน้อยเนี่ย เจ้าพ่อควันออกหูเลยนะมวยเขาไม่แพ้ราคาก็เป็นต่อไปชูสวนเขารีบลงเวทีเลย ไปดูไอ้ภาค9ครับเซอร์ยูฟ่าผมตีมวยแบบไหนนะวันนี้มวยขวาเดินไม่ได้ถอยไม่เป็นเตะขวาหนักแน่นมันจะแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับ จริงๆก็เข่าอาชีพนะครับก็ถือว่าหลากหลายดีรวดเร็วไวสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งฉีบก็จุกจิกกวนใจดีครับเตะซ้ายหน้าทำดีลอยกว่านิดนึงแต่ว่าปล่อยๆมันจะน้อยกว่านิดนึงนะ ตัวคนน่าจะลอยกว่าแต่ว่าปล่อยๆน้อยกว่า รุ่นพี่อายุ19ปีแล้วครับไอ้ภาค9เนี่ย ผ่านมวยดีมีเกรดครับล่าสุดมันต่อยระดับไอ้ยอดเพชรโทนู่นน่ะ บูมเด็กเซียนนู่นน่ะ แต่ว่าก็โดนกดหมอบกระเทเล่มาหรอก ทรงแข็งแรงดีครับแต่ว่าหัวใจมันไม่ค่อยแข็งตาม ถ้าควักหัวใจชั่งกิโลใส่กันเนี่ยเป็นรองหัวใจไอ้กะเหลี่ยงไทยครับคู่เนี้ย เอาแบบนี้ อย่างที่บอก ซื้อยุฟ้าผมโดนหนักๆแรงก็นอนแผ่หลาได้นะไอ้ตัวเนี้ย หัวจิตหัวใจดูเป็นรองครับน้ำอดน้ำทองนี่เป็นรองแน่นอนเป็นรองกะเหลี่ยงไทยแน่นอนเรื่องอย่างเงี้ย ในก็ปั๊มรัดปตีนแรงเสียบแรงแทงลึกนะครับดูว่ากระดูกใช้ได้เลย ลูกแข็งแรงก็ดีครับ คู่นี้เนี่ย ผมก็ชอบไอ้กะเหลี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์เหรอครับชอบเลย ชอบกะเหลี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์นะครับนะดูตัวบนด้วยครับดูตัวบนด้วยที่นี่มันสำคัญจริงๆ เขาไหลเล่นไข่ตอนให้น้ำเนี่ยตัวบนก็เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับมันชัดมากนะมันเด็กอนุบาลก็ดูออกครับเนี่ยที่เนี่ยเอาตรง ไม่ต้องเซียนมวยหรอก มีแต่พวกไอ้ขี้เหล้าขี้เมาที่ไปเล่นตาปือๆไม่รู้เรื่องเนี่ยร้องเล่นอย่างเดียวน่ะดูตัวบนด้วยที่เนี่ย มันชัดมันดูง่ายนะครับผมชอบกะเหลี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์ครับ ลูกสู้ลูกขยันหัวใจมั่นคงธาตุทนทรหดอดทนสูงมวยอย่างนี้มันน่าเชียร์กว่าน่าเล่นกว่ามันสู้แน่นอน เล่นเสร็จค่อยไปกินนั่นแหละเขาเรียกทั้งกินทั้งเล่นนะแล้วก็บ่นว่าเสีย หัวมันจะไปได้ไงจะไวได้ยังไง มันมึนเมามีดีกีอยู่อ่ะ เหมือนกับคนนี่แหละเก่งมาจากไหนถ้ามันเมาไม่มีสภาพนะเห็นไหมอดีตแชมป์โลกอ่ะโดนเด็กวัยรุ่น เตะอยู่หน้าเซเว่นนั่นน่ะถ้าเมาแล้วจะไม่มีสติอะไรเล่นเสร็จค่อยกินมวยมันแค่ 4-5 ชั่วโมง ไปหาความสุขกับครอบครัวเรานู่น ชัดเจนครับ อดบ่ได้เลยตี คู่ที่3คู่เอกครับ อสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์124 ปอนด์จะพบกับศิลปะไทยสากุลรัตนะ หรือว่าไอสอนศิลป์ปอสมานเดิม นานมากครับนะสอนศิลป์เนี่ยขออภัยนะครับ ไออสูรน้อยตัวนี้ซ้ายนะครับนะ เดินหน้าท้าดวลชนแรกเลยเตะซ้ายหนักแน่นมันจำนวนแรงหมัดศอกออกได้ดีมากฝีมือครบเครื่องแบบไฟเตอร์มีทุกลูกบักอสูรน้อย รวดเร็วไวบูสู้ดุดันขยันครับอาวุธออกแบบสารพัดนึกใส่ไม่มียั้ง ลูกสู้ลูกบูลูกบ้ามีเยอะอสูรน้อยตัวนี้คนอึดหัวใจแกร่ง ว่าแมนอึดอยากดิภาษาผสมอึดอยากว่าแมนอึดอยากแปลว่าไม่มีกินคนอึด มันอึดมันอึดมันทน ไม่ตายไม่มียอมครับอสูรน้อยตัวนี้กระดูกนี่แข็งป๊อก จำนวนไฟมันไม่เยอะมากหรอกแต่ว่าจัดมันใส่แต่ของแข็งๆเบอร์ดีๆทั้งนั้นใส่แต่แบบรุ่นระดับ หัวกะทิแหละ หมัดศอกครบต้นๆโคตรอันตรายวันนี้ทรงมันแข็งแรงนะครับไม่ใช่มวยหมัด3ยกนะไอ้นี่สู้ยัน5ยกนะครับ ปล่อยใหญ่กว่าวันนี้สูงร้อยเท่ากันแหละแต่น้ำหนักปล่อยมันใหญ่กว่าหนุ่มแน่นสดกว่าสภาพร่างกายดีกว่าจอมน็อกเอาท์เลย เชิงไม่สน ลุยอย่างเดียว ไปดูศิลปะไทยครับไอเสือเฒ่า มวยขวาเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วว่องไวสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มทิ้งฉีบก็จุกจิกกวนใจดีเตะซ้ายหน้าเท่านี้เก่าเก่ากึกรุ่นแตกลายงากระดูกได้แข็งป๊อกระดับอาจารย์มวยครับ ไอ้ศิลปะไทยหรือไอ้สอนศิลป์เนี่ย อายุอานามปาเข้าไป41ปีแล้ว ก็รุ่นน้ากับหลานครับไอ้อสูรน้อย25ปี เสือเฒ่าสารพัดพิษครับนะ พิษสองรอบตัวนะพวกเนี้ยกลับมาหลายไฟแล้วแหละ แพ้ชนะปะปนกันไปสภาพร่างกายก็ดูว่าพอหากินได้นะ ไอ้สอนศิลป์เนี่ยเรื่องฝีมือมวยสมองมวยเหลี่ยมตัวไม่ต้องไปถามถึงมวยระดับนี้มันระดับครูมวยระดับอาจารย์มวยแล้ว มันอยู่ที่สภาพสังขารเท่านั้น ตามอายุคนอายุมวยครับนะ41ปีอะ แต่ว่าไม่ใช่เห็นอายุอย่างนี้รุ่นลูกรุ่นหลานจะมาเคี้ยวกินกล่อมไอ้ศิลปะไทยได้ง่ายๆนะครับนะก็มีเขี้ยวเล็บอยู่นะ ในนี้ปั้มรัดมาตี เด้งตัวแรงสับแรงทะลึกแทงนกขาป้องกันตัวปล่อยน้อยกว่านะวันนี้สอนศิลป์ปล่อยน้อยกว่านะครับนะไอ้ศิลปะไทยแหละตัวเดียวกัน หัวใจดีเลยครับนะไม่ใช่จะเคี้ยวได้ง่ายแต่ว่าติดที่สภาพสังขารบดไปเบียดมาเนี่ยคนแก่เวลาเหนื่อยมันก็ฟื้นยากกว่า คนหนุ่มเข้ามุมมาให้น้ำมันก็ฟื้นเลยเนี่ยมันติดที่สังขาร แต่ว่าก็เคี้ยวยากมากนะครับคู่นี้ลุ้นนับน็อกทั้งคู่ผมชอบอสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์ครับชอบไอ้อสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์สภาพร่างกาย ดีกว่าความหนุ่มความสดความห้าวจอมน็อกเอาเลย ลูกสู้ลูกหนักมันนี่แหละที่ชอบนะครับ คู่ที่4ไอ้ฟัตตะสันรัชภูมิอะไรเนี่ย108 ปอนด์จะพบกับเสือดำพัชระยิม ไม่รู้จักหรอกครับนะมันเปลี่ยนชื่อแซ่อะไรกันมาหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้จักไม่วิจารณ์ไม่เดาไม่มั่วเพื่อประโยชน์ของท่าน นั่งดูรอช่อง7ไอ้มวยแถมอย่างนี้ยังจะไปเล่นกันอยู่ขนาดมวยคู่1 2 3ในรายการที่นี่มันยังน่ากลัวเลย อันนั้นมันอยากเล่นเกินไป ดูไม่ได้เปรียบ คำว่าเล่นพนันก็ต้องเล่นให้ตัวเองได้เปรียบได้เปรียบในชั้นเชิงไม่ใช่ได้เปรียบแบบ ไปร้องเล่นแล้วไม่มีจ่ายเขาอันนั้นได้ตีนคืนนะครับนะได้ตีนนะขาดศรัทธาด้วยเขาบอกเสียแขนเสียขาเสียได้แต่อย่า เสียเครดิตเกิดเป็นคนนะครับนะ ครบถ้วนครับสนใจเข้ากลุ่มผม ID Line KIKK 9955 นะครับลายเสียง300ลายพิมพ์200จังแนบลายพิมพ์ไปอ่านเอา คู่ที่1ระวังมันผิดทรงกันแปลกๆนะไม่มีโหไม่มีไล่นะที่นี่นะนั่งให้น้ำไหลเล่นใครตามเข้าไปเอาเงินนั่น ตัวว่ามันรู้เรื่องอยู่แล้ว คู่ที่1ไอ้สิงห์ดำกับ เพชรพยัคฆ์ ชอบเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นชอบลูกขยันกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับอย่าผิดทรงอีกนะไอ้เพชรพยัคฆ์ล่าสุดไม่งามตามากเลยอ่ะมึงยึกยักอย่างเดียวอ่ะมันผิดทรงเดินใส่ตุ๊บๆอย่างเก่าสิ คู่ที่2กะเหรี่ยงไทยกับภาคเก้า ชอบกะเหรี่ยงไทยก่อเพชรสุทธิพงศ์ลูกสู้ลูกขยันหัวใจมั่นคงธาตุทรหดสูง มันสู้ 100% มวยอย่างนี้มันก็เลยน่าเชียร์น่าลุ้นนะครับ คู่ที่3อสูรน้อยกับศิลปะไทยลุ้นนับน็อกทั้งคู่ชอบอสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์สภาพร่างกายความหนุ่มความสดจอมน็อกเอาลูกหนัก ลูกแม่นนะครับ คู่ที่4ฟัตตะกับเสือดำอะไรนั่งดูรอช่อง7ครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ